ตอนเจอผมมากำกับพี่รู้สึกไง
วันแรกหนูจำได้เลยถ่ายกับแป้งสองคนฉากแรกเลยถ่ายที่บ้านหลังหนึ่งบ้านนางเอก
บ้านนางเอกบ้านไก่คู่
วันแรกคิวแรกฉากแรกหนูโดนไปประมาณแบบว่า18เทค
คิดอะไรอ่ะ
หนูจำได้เลยโดนไป18เทคแล้วหนูก็เชี่ยมันคืออะไรวะมันยังไงวะกูแบบจะยังไงจะไปทางไหนดีวะอะไรเงี้ยคือเอาจริงหนูก็เล่นละครมาเยอะแบบอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เลยอาจจะติดอะไรบางอย่างซึ่งหนูก็พยายามแบบว่าโอเคก็จะพยายามจะเล่นแบบว่าเล่นให้มันดูเป็นแบบว่าดูธรรมชาติขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเล่นให้มันแบบว่าดูเป็นซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่วันนั้นกูก็กูว่ากูก็เล่นหน่อยแล้วนะอีดอกทำไมยังแบบอะไรวะคือปกติอะวันนั้นอะคือเอาวันนั้นก็แบบว่าแอบเสีย
อืม อ่า อ่า อ่า
self นะพี่ดา
เออ
คือแบบว่าเอาจริงหนูก็เล่นละครแบบแล้วก็4-5 take ก็ถือว่าเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่วันนั้นคือแบบยังไงวะเขาจะเอายังไงวะหนูก็ชะโงกหน้า <laughs> มันต้องทางไหนวะ
แน่เลยมันอาจจะเอ take ด้วยอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
อ่ะหนูไม่แน่ใจอะไรหนูไม่แน่ใจ
เออแต่ใช่มันมีอยู่บางซีนที่แบบหลาย take จำได้อยู่บ้านนั้นอ่ะแบบเป็นสิบเลย
แต่วันนั้นคือแบบเป็น10 เทคหนูแบบ
เออเป็นสิบเลยเออจำได้อยู่
หนูแบบ มันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่ว่าพี่เล่นไม่ดีพี่เล่นดีแล้วเออ <laughs> นี่ไง
แต่เอาจริงในแพทย์สยาก็มีบางวันนะที่พี่วีเดินมาบอกหนูบอกว่า
เออ
พี่บับเบิ้ลระวังแบบเป็นละครอะไรเงี้ยหนูแบบเอาละมึงชิบหายละแบบอะไรเงี้ยกูก็พยายามจะเล่นแบบว่าเล่นแบบพยายามแบบเล่นแบบ
เออ
relax มากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
หนูก็พยายามจะแบบว่า relax แบบว่าไม่ได้แบบว่าคือพอบางทีเวลาไปถ่ายละครเราก็จะแบบว่าเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวเราจะปั้นฉากนี้นะหรือจะแบบ
อืม
ฉากนี้ฉันจะอย่างนี้นะเหมือนมันคิดมาแล้วพี่ซึ่งหนูเป็นบ่อยมากหลังๆอะไรเงี้ยพอมันคิดมาเยอะๆมันก็จะแบบว่าดูไม่ธรรมชาติเนาะอะไรเงี้ยแต่พอแบบว่าเราก็ปล่อย
อืม อืม
relax เป็นแบบว่าให้ situation ตรงนั้นมันแบบมันทำงานไปซะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบก็อาจจะดูเบาๆลง
อืม ดูผมเป็นคนทำงานยากประมาณนึง
ไม่ เป็นคนแบบว่า เคลียร์นะหนูว่านะเป็นคนแบบว่ารู้ว่าต้องการอะไรแค่ไหนยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก